สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia นะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นสปอยหลุดมังงะ My Hero ในตอนที่ 361 นั่นเองนะครับโดยในตอนนี้ทั้งตอนนะครับก็จะเป็นการต่อสู้กันของ Big Three กับชิการากินะครับซึ่งบอกได้เลยว่าทามากิเนี่ยคือโคตรเทพพลังโหดจัดๆนะครับโดยเท้าความกลับไปในตอนที่แล้วนะครับชิการากิเนี่ยก็ต้องการที่จะฆ่าบาคุโกเพื่อกระตุ้นให้เดกุโกรธนะครับแต่ทว่าพวก Big Three เนี่ยก็ได้เข้ามาขัดขวางเข้ามาโจมตีใส่ชิการากินะครับแล้วก็ช่วยบาคุโกเนี่ยออกไปจากชิการากิได้ตอนนี้บาคุโกเนี่ยก็เลยได้แต่นอนบาดเจ็บนะครับแล้วก็ดูการต่อสู้ของพวก Big Three กับชิการากินะครับบาคุโกเนี่ยยังไม่ยอมแพ้นะเขาได้ทำการดูแล้วก็วิเคราะห์การต่อสู้ไปด้วยนะครับผมและในท้ายตอนที่แล้วเนี่ยเหมือนว่าบาคุโกจะมีพลังอะไรบางอย่างตื่นขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้เปิดมาในตอนนี้โดยตอนนี้นะครับก็จะเปิดมาที่เบื้องลึกภายในจิตใจของชิการากิในวัยเด็กนะครับหรือก็คือชิมุระเทนโกะนั่นเองในตอนที่แล้วนะครับที่มิริโอะได้มีการบอกกับชิการากิว่านายไม่มีเพื่อนเลยสินะนายเลยอยากทำลายโลกใบนี้เพราะว่านายไม่มีใครให้ปกป้องคำพูดนี้ของมิริโอะเนี่ยครับมันเข้าไปแทงส่วนลึกภายในจิตใจของชิการากิที่กำลังหลับไหลอยู่นะครับนั่นนะครับมันจึงทำให้ชิมุระเทนโกะนะครับตอนนี้ที่กำลังหลับไหลอยู่เนี่ยได้ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ได้เห็นภาพต่างๆในวัยเด็กเนาะว่าเขาเนี่ยก็มีเพื่อนเหมือนกันนะในตอนเด็กเขาเคยได้เล่นเป็นฮีโร่กับเพื่อนและเขาเนี่ยก็ได้บอกกับมิริโอะไปนะครับว่าฉันน่ะไม่ใช่ไม่มีเพื่อนนะฉันมีเพื่อนเพื่อนของฉันเนี่ยคือมอนจังที่เป็นหมาของฉันยังไงล่ะอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งคำพูดของชิการากิที่ได้บอกกับมิริโอะเนี่ยมันก็ทำให้มิริโอะเหมือนรู้สึกผิดเหมือนกันนะแล้วก็ได้บอกกับชิการากิไปนะครับว่าอ๋ออย่างนั้นเองเหรอฉันขอโทษละกันถือว่าคำพูดที่ว่านายไม่มีเพื่อนของมิริโอะเนี่ยมันเข้าไปกระทบส่วนลึกภายในจิตใจของชิการากิมากๆนะครับทำให้ชิการากิเนี่ยหยุดชะงักไปพักหนึ่งเลยมิริโอะเนี่ยจึงมีโอกาสในการโจมตีใส่ไปเต็มๆนะครับแต่ทว่าชิการากิมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกแต่ก็โดนโจมตีนะครับชิการากิในตอนนี้ก็ยังสับสนกับตัวเองอยู่นะครับคาใจกับคำที่มิริโอะด่ามาว่านายไม่มีเพื่อนนะครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้ชิการากิเนี่ยเริ่มโกรธมิริโอะแบบสุดๆแล้วนะครับเขาเนี่ยได้ทำการสร้างแขนของตัวเองออกมาจำนวนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมคือแขนของชิการากิในตอนนี้ออกมาแบบเยอะมากๆนะครับและในระหว่างที่ชิการากิกำลังอาละวาดแล้วก็โกรธมิริโอะแบบมากๆนะครับผมต้องการจะฆ่ามิริโอะแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรมิริโอะได้นะครับเพราะมิริโอะเนี่ยมีทะลุผ่านนะครับผมโจมตีไปเท่าไหร่ก็ไม่โดนมิริโอะนะครับ ในตอนนั้นเองนะครับชิการากิเนี่ยก็รู้สึกเหมือนแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นภายในตัวเองนะครับรู้สึกมีความแปลกๆนะครับเกิดความหวั่นไหวที่ก่อตัวขึ้นภายในจิตใจนะครับและความหวั่นไหวหรือว่าสิ่งแปลกๆที่มันเกิดภายในตัวชิการากิในตอนนี้นะครับก็คือการหลอมรวมของชิการากิกับ All for One นั่นเองนะครับตอนนี้การหลอมรวมของชิการากิกับ All for One ใกล้เสร็จสมบูรณ์เต็มทนแล้วนะครับแต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้การหลอมรวมในครั้งนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับนั่นนะครับก็คือชิมุระเทนโกะที่อยู่ภายในห้วงลึกในจิตใจของชิการากิที่คอยต่อต้านการหลอมรวมนี้อยู่นั่นเองนะครับชิการากิในวัยเด็กเนี่ยก็พยายามสู้อย่างสุดชีวิตเลยนะในการต่อต้าน All for One ไม่ให้ All for One เนี่ยครอบงำนะครับผม All for One เนี่ยก็คิดแล้วนะครับจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ถ้าเกิดปล่อยให้ชิมุระเทนโกะเนี่ยมาต่อต้านแล้วก็เกิดผลกระทบต่อตัวชิการากิในปัจจุบันแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้การหลอมรวมไม่สำเร็จและทุกอย่างที่ All for One สร้างมาเนี่ยมันอาจจะพังลงก็ได้นะครับ All for One เนี่ยก็เลยได้หาวิธีว่าจะทำยังไงดีที่จะตัดเยื่อใยของชิมุระเทนโกะให้หายไปภายในจิตใจของชิการากินะครับ All for One เนี่ยก็เลยนึกออกนะครับก็คือต้องไปฆ่าใครสักคนหนึ่งนะครับแล้วคนคนนั้นก็คือบาคุโกของเรานั่นเองนะครับและชิการากิเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายจากมิริโอะไปเป็นบาคุโกนะครับเพราะว่าต่อสู้กับมิริโอะไปเนี่ยก็เสียเวลาเนาะไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้วชิการากิได้ทำการสร้างมือของตัวเองออกมาจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ได้เล็งไปที่บาคุโกกับเบจินิสนะครับบาคุโกเนี่ยยังนอนเจ็บนอนซมอยู่เลยอะทำอะไรไม่ได้แน่นอนนะครับส่วนเบจินิสที่เห็นว่าชิการากิเนี่ยกำลังมุ่งตรงมานะครับเขาเนี่ยก็เตรียมตัวต่อสู้นะครับผมตั้งท่าต่อสู้เพื่อจะปกป้องบาคุโกอย่างสุดชีวิตนั่นเองนะครับและในระหว่างที่ชิการากิเนี่ยกำลังมุ่งตรงไปหาทางบาคุโกกับเบจินิสอยู่นะครับตอนนี้เหล่าบิ๊กทีนะครับก็ได้พยายามโจมตีใส่ชิการากินะครับเนจิเระก็พยายามโจมตีใส่ทามากิก็พยายามโจมตีมิริโอะก็พยายามโจมตีเหมือนกันนะครับผมแต่มิริโอะเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่ามันโจมตียังไงก็โจมตีไม่เข้าแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่หยุดโจมตีนะครับก็พยายามโจมตีอัดไปเรื่อยๆอัดไปเรื่อยๆนั่นนะครับมันจึงทำให้ชิการากิเนี่ยเริ่มรู้สึกแบบเกิดความรำคาญเนจิเระมิริโอะทามากิขึ้นนะครับชิการากินะครับก็เลยได้หันความสนใจไปทางบิ๊กทีอีกครั้งนะครับผมคราวนี้ชิการากิต้องการจะฆ่าจริงๆเลยนะชิการากิได้ทำการปล่อยมือของตัวเองจำนวนมากเลยนะครับไปโจมตีใส่เนจิเระซึ่งเนจิเระเนี่ยโดนการโจมตีของชิการากิไปเต็มๆนะครับจนเนจิเระบาดเจ็บหนักมากนะครับในคราวนี้และเนจิเระเนี่ยก็เกิดภาพย้อนอดีตขึ้นมานะครับอดีตของเนจิเระเนี่ยก็คือในตอนที่ยังไม่เป็นบิ๊กทีนะครับตอนที่เนจิเระมาอยู่โรงเรียน UA ใหม่ๆเนี่ยเนจิเระเนี่ยครับเธอเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างหยิ่งยโสนะครับบุคลิกหรือว่านิสัยเนี่ยคนละอย่างกับในปัจจุบันเลยนะคือแบบเป็นผู้หญิงที่หยิ่งยโสนิ่งหยิ่งไม่คุยกับใครทั้งนั้นนะครับดุมากๆแต่ว่านะครับเมื่อเธอเนี่ยได้รู้จักกับทามากิได้รู้จักกับมิริโอะนะครับมันก็เลยทำให้เธอเริ่มเปลี่ยนตัวตนของเธอไปเรื่อยๆนะครับผมจนเธอเนี่ยกลายมาเป็นเนจิเระในแบบปัจจุบันนั่นเองนะครับเนจิเระเนี่ยได้มีการบอกนะครับว่าเธอเนี่ยรักทามากิแล้วก็มิริโอะ มากๆนะครับเพราะว่าทามากิแล้วก็มิริโอะเนี่ยเป็นเพื่อนคนสำคัญของเธอนั่นเองแล้วก็ได้ตัดกลับมาปัจจุบันนะครับในตอนนี้เนจิเระเนี่ยก็ยังต่อสู้ไหวอยู่นะถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะบาดเจ็บแบบมากๆแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยต้องทำแผนการที่บิ๊กทีเนี่ยวางกันเอาไว้ก่อนที่จะมาสู้กับชิการากิให้สำเร็จให้ได้นะครับโดยแผนการนั้นเนี่ยครับเป็นแผนการของมิริโอะนะครับก็คือมิริโอะกับเนจิเระเนี่ยจะพยายามต่อสู้กับชิการากิยื้อเวลาให้ได้นานที่สุดนะครับเพื่อให้ทามากิเนี่ยไปชาร์จพลังนะครับแล้วก็เตรียมปล่อยพลังท่าไม้ตายของทามากิไปโจมตีใส่ชิการากิในทีเดียวเพราะว่ามิริโอะเนี่ยเชื่อมั่นนะครับว่าทามากิเนี่ยเป็นคนที่มีพลังมากที่สุดแล้วก็เป็นคนที่เก่งที่สุดในบิ๊กทีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทามากิได้เอาจริงแล้วก็ปลดปล่อยพลังของตัวเองทั้งหมดออกมาเนี่ยครับเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ต่อสู้ด้วยยากแล้วก็มีพลังแบบไร้เทียมทานไร้ขีดจำกัดเลยก็ว่าได้นะครับผมตอนนี้มิริโอะกับเนจิเระเนี่ยครับก็เลยพยายามที่จะยื้อชิการากิให้ได้นานที่สุดนะครับส่วนทามากิเนี่ยก็เหมือนจะกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับกำลังชาร์จพลังเพื่อโจมตีใส่ชิการากิลูกเดียวนั่นเองนะครับผมและการชาร์จพลังของทามากิเนี่ยก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ตัดภาพมายังทามากินะครับตอนนี้เราเนี่ยก็จะเห็นทามากิเนี่ยได้ทำการสร้างอะไรบางอย่างเนี่ยออกมาแบบไม่รู้กี่อย่างนะครับเต็มไปหมดเลยอ่ะของที่ทามากิได้กินไปทุกอย่างที่เขาได้กินไปอ่ะเขาสร้างออกมาแล้วก็ควบรวมมันเป็นหนึ่งเดียวนะครับผมกลายเป็นเหมือนปืนใหญ่ขนาดยักษ์นะครับแล้วก็กำลังเล็งไปโจมตีใส่ชิการากินั่นเองนะครับผมโดยของที่ทามากิเนี่ยได้สร้างออกมานะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะมีประมาณ50อย่างนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับอาจจะมากกว่าเยอะเลยแหละโดยบอกได้คร่าวๆในตอนนี้ก็จะมีเนื้อปลาหมึกเนื้อแมงป่องเนื้อหมีเนื้อกวางเนื้อปูเนื้อจระเข้เนื้อกุ้งนะครับเนื้อหมูป่าเนื้อปลาปักกระเป้าเนื้อเต่าเนื้อปูแมงมุมญี่ปุ่นเนื้อควายหน่อไม้แก้วมังกรเนื้อปลาทูน่าเนื้อหอยสับปะรดกุ้งล็อบสเตอร์แล้วก็คลื่นพลังของเนจิเระนะครับทามากิเนี่ยก็ได้บวกกับพลังของเนจิเระแล้วก็กำลังเล็งไปโจมตีใส่ชิการากิตุ้มเดียวนะครับผมซึ่งนับว่าน่าจะเป็นพลังที่รุนแรงมากๆแน่นอนนะครับผมมิริโอเนี่ยพูดมาขนาดนี้นะครับว่าเป็นพลังที่แบบเหนือแบบสุดๆไร้ขีดจำกัดเลยอ่ะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าท่านี้ของทามากิเนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับชิการากิได้มากขนาดไหนซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมว่าน่าจะสร้างความเสียหายได้ไม่มากก็น้อยแหละเพราะว่าถ้าเกิดโจมตีไปแล้วชิการากิมันไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยมันก็จะเกินไปหน่อยเนาะแต่คิดว่าคงไม่สามารถจัดการชิการากิได้หรอกครับก็น่าจะแพ้ชิการากิอยู่ดีแหละผมว่าเดกุเนี่ยน่าจะมาช้ามากๆนะครับน่าจะอีกแบบ 3-4 ตอนเลยแหละกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับผมเพราะว่าบาคุโกได้โชว์เทพไปแล้วแล้วก็แพ้ไปแล้วใช่ไหมครับต่อมาก็เป็นบิ๊กทีโชว์เทพบิ๊กทีก็น่าจะแพ้เหมือนกันนะครับผมต่อไปก็จะเป็นพวกโปฮีโร่เดี๋ยวพวกโปฮีโร่เนี่ยก็น่าจะได้โชว์เทพนะครับพวกเบจีนิสเมียโกเอทช็อตต้องให้ชิการากิเนี่ยโชว์ความเทพของตัวละครก่อนนะครับจัดการตบพวกฮีโร่ เละเป็นโจ๊กนะครับผมเดกุเนี่ยถึงจะมาถึงแล้วก็เห็นสภาพทุกคนเละเทะอะไรแบบนี้นะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ